ดาวเทียมเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกส่งขึ้นสู่อวกาศเพื่อโคจรรอบโลกมีหน้าที่หลากหลาย เช่นการสื่อสาร การพยากรณ์อากาศ การสำรวจทรัพยากรธรรมชาติ และการสอดแนมทางทหาร
ดาวเทียมดวงแรกของโลกคือสปุตนิกหนึ่ง
ส่งขึ้นเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีหน้าที่ส่งสัญญาณวิทยุกลับมายังโลกเพื่อศึกษาชั้นบรรยากาศ และทดสอบเทคโนโลยีอวกาศ
ดาวเทียมสามารถโคจรรอบโลกได้ในหลายระดับ หนึ่ง วงโคจรต่ำ
มีความสูง หนึ่งร้อยหกสิบถึงสองพัน กิโลเมตร ใช้ในดาวเทียมสำรวจโลก ดาวเทียมสอดแนม และสถานีอวกาศ เช่นสถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส
สอง วงโคจรปานกลาง
มีความสูง สองพัน ถึง สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก กิโลเมตร ใช้กับระบบนำทาง จี พี เอส และดาวเทียมสำรวจบางประเภท
สาม วงโคจรค้างฟ้า
มีความสูง สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก กิโลเมตร ใช้กับดาวเทียมสื่อสารและพยากรณ์อากาศเช่น โกส อินแซท
สี่ วงโคจรเอลิปติคัล
มีวงโคจรเป็นวงรียืดออกจากโลกมาก ใช้ในดาวเทียมที่ต้องการมุมมองกว้างเช่นดาวเทียมตรวจสอบแถบขั้วโลก
ปัจจุบันมีดาวเทียมกี่ดวง
มีรายงานเมื่อเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดาวเทียมโคจรรอบโลกทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ดวง
ที่ยังใช้งานอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย ดวง ส่วนที่ไม่ได้ใช้งานมันไปไหน ติดตามในคลิปต่อไปนะครับ